น่าจะเสียไปแล้วแหละ engineer โอ้โหยังรอดกลับมาดิ โหสุดยอดเลยยอมใจนายเลย เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมนะ xcxixn เช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม untilwedie อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ ซึ่ง รู้สึกไม่มั่นใจเลย <laughs> ว่าจะรอดหรือจะร่วง ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ไปอย่ารอช้าเลยไปดูกันเลยดีกว่า แล้วที่กำแพงไม่เสียไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีเหมือนมีโดน damage โอโทรเรียกรถได้ เดี๋ยวรอวิจัยอ๋อแสดงว่ารถเราเสร็จแล้วมีหูโทรศัพท์ขึ้นมา ไปโทรเรียกกันอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวกำแพงอัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ว่า ผมไม่มีเหล็ก ไม่มีเหล็กพร้อมกับคน15คน จะรอดไหมเนี่ย หวังว่าจะรอดนะ ไปเข้าไปเป็นคนครัวหน่อยแล้วกัน ขอให้มีคนมาโอเคมาเลย เราได้เหยื่อมาหนึ่งราย เพราะไม่งั้นเราแย่แน่เลย ไปบังคับปืนหนึ่งคนโอเค จะมีเหยื่อมาอีกไหม ยังไม่มีคนมา เราเอา โอ้โหเศษเหล็ก <laughs> โอ้ แย่ละ เหล็กไม่พอแน่เลย หมอกลงแล้ว ขอเคลียร์ให้มันน้อยๆหน่อย โอ้โดนหนึ่งดอก เพราะว่าถ้ามันมาพร้อมกันหมดทุกกองเลยเนี่ยจะเยอะมากเลย โอ้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายขอให้ปลอดภัยอ้าวขึ้นรถไม่ได้ ไปเร็ว ยังไม่มีคนไร้บ้านกัน ไปต่อ ฝั่งซ้ายน่าจะโอเคแล้วแหละผมว่า เนี่ยแหละฝั่งขวา กำแพงแดงกำแพงแดง โอเค ซ่อมได้ไหม อุ้ยตัวใหญ่ ตกใจ เมื่อกี้เสามันบังพอดีมองไม่เห็นเลย ไปรีบเคลียร์โอเค โอเครีบซ่อมรีบซ่อม เพราะฉะนั้น ฝั่งซ้าย เอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดฝั่งขวาผมน่าจะไม่เป็นไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องเอา คนมาด้วยไป กลับไปเปลี่ยนเป็นคนปืน อาหารเราไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ มา โอเคขึ้นแล้ว ต้องโอ้โหเสียคนไปหนึ่งคนเหรอ โอเคมาอีกคนหนึ่งคนละ <laughs> มีคนหล่นติดกับอาหารหนู ขอคนขอคนขอคนโอเคมา โล่ก็ไม่มีโบลทอฟก็ไม่มี คนก็ไม่พอ แย่ละ scav ก็หมด <laughs> ตายละตายละ engineer ขอคนหนึ่ง เอาคนเดียวเอาคนเดียวพอ เร็ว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  เดินไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องสนใจ อย่าสนใจอย่าสนใจอย่าสนใจ ไออันนี้ลูกใหญ่อ่ะ อันนี้ลูกไอตัวใหญ่แล้วอ่ะ หนึ่งคนลงนี่ โอเค5 นัดตาย เร็วเร็วเร็ว หมอกจะลง โอ้กล่องเหลือเยอะอยู่ หวังว่าตรงนู้นจะไม่เป็นไรกันนะ โอเคสแคปเราเริ่มมีเยอะแล้ว เขาไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า รถเราอยู่นี่นะใช่ แต่เราอะวิ่งออกไปอาจจะเป็นหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละคือปัญหานี่ไงมาละ ได้มา38จะออกไปดีไหมออกไปผมว่าผมโดนแน่เลย โดนลุมฟัดแน่เลย stamina เต็ม พร้อม ไป วิ่งเลย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะระเบิดอัดหน้าด้วย น่าจะเสียไปแล้วแหละ engineer โอ้โหยังรอดกลับมาดิ โหสุดยอดเลยยอมใจนายเลย โอ้โหยังรอดกลับมาได้ โหยังดีนะป้อมปืน กลรถมันยังยิงอยู่ ต้องไปละ นั่นไงว่าแล้วฝั่งขวาแตก ขวาจะไหวไหม แดงสองแล้วนะ เงียบละ ถ้ามาอีกเฟสหนึ่งน่าจะไม่ทัน ซ่อมให้ไวซ่อมให้ไว น่าจะโอเคละ รอดไปอีกหนึ่งวัน ไม่ได้ดูผมไม่ได้ดูเลยว่าเมื่อกี้มีคน มาเพิ่มหรือเปล่า ห่วงกำแพงอยู่ โอเค อันนี้ แต่ฝั่งนี้น่าจะต้องการคนเพิ่ม อาหารไม่เอาแล้วแล้วก็ ไปละ เหลือ17จำไม่ได้แล้วว่าใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวต้อง โอเคคิดวิธีหาสแคปละ เอ้าไม่ได้อีก ทำไมไม่ยอมให้ผมทำวิธีนี้เพราะนั้นก็ วิธีนี้เนี่ย ไป ฝั่งโน้นมี engineer หนึ่งโอ้โหโอเคมีคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนที่ลงเข้ามา ฝั่งนี้มี engineer 4วิจัย1เป็น5แล้วก็2ฝั่ง6 7โอเค สร้างได้ แคป แคปเกลี้ยงเลยอ่ะ ตรงนี้ engineer มี3ใช่ไหม3โอเค คน 2 3แล้วก็เอา engineer เข้าไปอีก1คนเป็น4โอเค แล้วก็ไปเอาคนเพิ่ม ได้คนเดียวใช่ไหมคนเดียวก็คนเดียว อ่ะ มา มาเราต้องใช้ engineer 2คนโอเค ไป คราวนี้เราก็ไม่มีปัญหาเรื่อง scrap แล้ว โหมาซ้ายมาขวาพร้อมกันเลย เนี่ยพอถ้ามันมากันทีๆอย่างเงี้ยถึงจะมีป้อมปืนก็เหอะป้อมปืนมันยิงไม่ทัน โอ้ ดีนะ barricade ช่วย slow ไว้นิดหน่อย โอ้ไอตัวระเบิดโอ้ย2ตัว อือหือตัวแดง โอเคยังรอดอยู่ เพราะว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยผมน่าจะ เคลียร์หมดแล้วล่ะของ นี่ไงโดนไปค้นหาเศษ scrap กลับมาแล้ว ฝั่งนี้มี engineer 4โอเค แต่ผมขอสักคนหนึ่ง เมื่อกี้เรียกรถไปโอเครถมาแล้ว จะได้มาเท่าไหร่เนาะ ได้มา9โอเคอยู่นะ แล้วก็วิจัยเราไม่มีวิจัยแล้วนี่ก็ ไม่เป็นไรละ แต่ไม่มีคนมาแล้วอ่ะ <laughs> งั้น ขอยืมตัว เอา engineer พกไว้ติดตัวสักคนหนึ่งแล้วก็ ขอหนึ่งคน เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่เปลี่ยนเดี๋ยวจะไปไว้ฝั่งนู้น มาพอดีเลย เอ้า เต็นท์ไม่พอ แย่แหละ มีอยู่11โอเค ไป จะมืดอีกอะ เหลือเวลาอีก2วัน ขอให้เป็นวันที่ดี เดี๋ยวเรียกรถกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว จะได้รู้แล้วว่าเราจะอยู่หรือเราจะตาย จะหมู่หรือจ่าล่ะครับงานนี้ แต่โอกาสแตกน่าจะเยอะก็ <laughs> ไม่รู้เลยว่าจะรอดไหม มิวแทนมาฝั่งขวากันอีกอะ 13
Hannah.
โอเค งั้นมาเอา ปืนไว้อีกหนึ่งคน
Hashe.
โอ้โห โยน กระสนามหวั่นไหวมาก โอ้ ฝั่งขวา ฝั่งขวาแดง ไหวไหม โอ้ ขวาแตก ซ้ายก็แดง แย่แล้ว อือหือ โอ้ อือหือ
Until we die.
<laughs> เออ ผมไม่คิดว่ามันมี3ตัวไง ก็ ถือว่าเราพลาดเองแล้วกัน นะครับ <laughs> แย่เลยอ่ะ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้า ค่อยมาลองใหม่ สำหรับเกม untilwedie ก็ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องไปลองขุดดูกัน ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย